สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวยูทูบเบอร์และ เอฟ ซี ทุกท่าน คำนางมีข่าวประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับรายการ You'zVoice เพื่อนช่วยเพื่อน week ที่ แปด นะคะ มาฝากทุกๆท่านเลย วันเสาร์นี้ เสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามีนัดเจอกันที่เวที Tony Buriram นะคะ เริ่มออนแอร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะคะ พบกับนักร้องทั้ง แปด ท่าน มี Y หนึ่ง Nimn Channel Y สอง Sompong Rinder Y สาม คำนาง Story Y สี่ ไฝ ปลาร้าอินเตอร์ Y ห้า นันไทย UK Youtube Y หก ต้นน้ำ พัทลุงวัยรุ่นสร้างตัวทีวี Y เจ็ด น้องแวน เกษตรพอเพียง ชาวอีสานน้องแวน Y แปด นัดพาเที่ยวชาแนล และพบกับนักร้องรับเชิญ พี่เด่นไวเลตี้ และพบกับพิธีกรสาวสวยสองท่าน ทิพย์นางฟ้าขี้เล่น และครัวนานา อย่าลืมมาเจอกันนะคะ มาเป็นกำลังใจให้กับเจ้าบ้านเยอะๆค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ